เอาพี่จับเร็วพี่จับเร็ว พี่จับเร็วเร็ว จับได้ไหมจับได้ไหมลูก ระวังนะระวังนะเดินไม่ได้ตรงนี้เศษไม้ลูกอันตราย
พีพีเล่นน้ำตกครับ วันนี้ 31 พฤษภาคม 2563 ครับ หนีโควิดนะ มาเที่ยวน้ำตกอ้ายเขียว
ไหนไหนไหน
นะครับ
ไหนมันจะจับปลาจับปลา
มากินส้มตำป้าแมว
เอา จับได้ไหม
ดีที่คนยังมีไม่มาก
ทำไมจับ
นะ คนยังไม่เยอะ คนอีกทีหนึ่งอยู่ตรงฝั่งนู้นเลย นะ
ระวังนะ
คนน้อยก็เลยกล้ามา ถ้าคนเยอะๆก็ไม่มาเหมือนกัน
ไม่ได้เอากางเกงมา
เนี่ยพีพีชอบ พีพีไม่ได้ไปไหนเลย วันนี้พีพีได้มา เล่นน้ำสักทีหนึ่ง พีพีดีใจครับ พีพีครับ พีพีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายเก่งจัง
จับปลาลูกจับปลาเร็ว